อันยอนยอนครับเพื่อนๆกลับพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้ตัวละครตัวใหม่มาแล้วนะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ เป็นตัวเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนถามถึงมานานนะครับ ใครที่เคยเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีจะรู้ว่าตัวตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เคยพลิกโฉมนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าไงระบบ arena นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมาก่อน แถมเป็นตัวธรรมดาด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวพื้นหลังฟ้าให้เราต้องหายากนะครับ เป็นตัวที่หาไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ว่าค่อนข้างจะเก่งและแข็งแกร่งมากนะครับ มาดูกันว่านะครับในเซิร์ฟเวอร์ Asia Global ของเรานั้นจะทำได้แบบนั้นหรือเปล่านะครับ ผมจากที่ผมดู skill มาแล้วเนี่ย มีความเอ่อค่ายากนะครับ ไม่แพ้กับพี่กล้าเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่าบาริสต้านะครับ ที่พวกเราถามถึงนั้น มาถึงโลก Seven Knights ของเราแล้วจะเก่งแค่ไหนนะครับ แน่นอนว่าเป็นตัวละครที่มาพร้อมกับระบบ Awake เลยนะครับเนี่ยอยู่ในกลุ่มเงานะครับ อันนี้เป็นบาริสต้า หกดาวนั่นเอง
One false move results in death.
นะครับ ก็ไม่ขอพูดถึงเจ๊แกก่อน Awake มากนักนะครับ
One false move results in
เอาเป็นว่าไปดูหลัง Awake เลยน่าจะดีกว่านะครับ
death.
โอเคครับ
This is the meaning of true power.
บาริสต้านั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเป็นตัว pvp นะครับ หรือว่าตัวลง arena นะครับ เพราะอะไรครับ option โหมด pvp ครับ <laughs> Oh my god สิ่งที่ผมน่ากลัวที่สุดนะ ในที่สุดมันก็มาถึงนะครับ ที่ที่เขาเคยบอกว่าเขาจะไม่ใส่ option ในแบบเอ่อ specialized buff หรือว่าไอ้ buff เชี่ยวชาญเนี่ย โมซัวนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็มีตัวที่ได้ buff arena หรือว่า buff pvp มานะครับ คือ ไม่รู้นะ ว่ามันจะ work แค่ไหน เดี๋ยวอันนี้พูดท้ายคลิปแล้วกัน โอเค มาพูดถึงรีวิว skill ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวบาริสต้าเองเนี่ย ต้านทานความเสียหายทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ เป็น Void Shield นะครับ เอ่อ เป็นจำนวนครั้งนะครับ แบบเดียวกับพวกลิโป้นะครับ งงใช่ไหมครับลิโป้คือใครครับ ก็ <laughs> เป็นจักรพรรดินะครับ ก็แบบเดียวกับลิโป้หรือว่าแบบเดียวกับแทโอนะครับ หรือว่าจะบอกว่าเป็นแบบ shield Void Shield แบบเดียวกับพี่กล้าหาญของเรานั่นเองนะครับทุกๆการโจมตี สาม ครั้งนะครับ ครั้งที่สามเนี่ยบาริสต้านะครับจะสร้างความเสียหายนะครับ ที่มีผลทะลุ buff เท่ากับ สองพัน ให้แก่ศัตรูทั้งหมด buff นี้คุ้นๆกันไหมเอ่ย เป็น buff ที่เหมือนกับ เหมือนกับเหมือนกับใคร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 เหมือนกับคายนะครับ ดังนั้นเนี่ย buff เดียวกับคายเลยคายโจมตี สาม ครั้งเนี่ยโซ่เด้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage คายทุกตัวฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้จะเป็นเด้งแบบ fix damage นะครับ สองพัน โดยที่มันจะทะลุ buff ด้วย ดังนั้นเกราะอมตะเป็น turn นะครับ แบบเดียวกับอาริเซียนะครับ หรือว่ามีใครอีกอะที่เป็นที่เรานิยมใช้กันใน pvp นะปัจจุบันเอ่อ มีอีกไหม เกาะเป็น turn ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นอาริเซียนะครับ โดนทะลุ buff ได้อยู่นะครับ ทะลุทีนึงก็เนี่ยแหละครับ สองพัน เลยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ บอกเลยว่าทีมถึกไส้แตกกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่รำคาญทีมถึกครับ โอกาสของคุณมาถึงแล้วนะครับ ที่คุณจะได้สัมผัสตัวธรรมดาที่กระทืบทีมถึกได้แบบไม่สนใจปี่สนใจขลุ่ยอะไรทั้งนั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดนทะลุ buff สองพัน ทุกๆการโจมตีครั้งที่สามนั่นเองนะฮะ skill ของบาลิสต้าครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้แก่การโจมตีศัตรูสามตัวนะครับ และมีโอกาสนะครับที่จะ เอ่อเบิ้ลการโจมตี หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นการโจมตีหนึ่งฮิตซึ่งมีโอกาสเบิ้ลอีกฮิตหนึ่งด้วยนะ เป็นการโจมตีแบบสามตัวนะครับ ถามว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแรงไหมความจริงถ้ามันออกครั้งเดียวมันคงไม่แรงใช่ไหมครับ บาลิสต้าจัดให้ครับ มีโอกาสออกเบิ้ลนะครับ แล้วมันบอกด้วยว่ามีอัตราที่กำหนดที่เอาไว้สูงนะครับ สูงส่วนใหญ่ของ Seven Knights เนี่ยจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องทดสอบอีกทีนึงนะฮะ อันนี้จากที่อ่านดูนะ และลดปริมาณการฟื้นฟูของเป้าหมายลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สอง turn โอ้โห อันนี้นี่คือ buff ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับ เป็น buff ที่อาริเซียมี เอสมีนะครับ เป็นตัวที่ขาดไม่ได้ใน arena ในการล้มทีมถึกเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่า ไม่งั้นฝั่งตรงข้ามเนี่ย เออเล่นคารินหรือว่าเล่น เขาเรียกว่าอะไรนะ คริสนะครับ จะฮิวกันเลือดเต็มถังตลอดเลย ถ้าสมมติว่ามีฝั่งเราตายขึ้นมาเนี่ย บาริสต้านะครับ จะมาช่วยอุดช่องโหว่ที่ เราเอาตัวกันสถานะอย่างมิโฮะนะครับ มาลงแทนอาริเซียไปแล้วนะฮะ ในทีม speed ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณเอามิโฮะลงการสถานะไปแล้ว แล้วคุณขาดการลดฮิวฝั่งตรงข้าม บาริสต้าก็เลยจัดให้เลยครับ ใส่เข้ามาเพิ่มให้อุดช่องโหว่ในการลดฮิวของพวกทีมถึกที่ฆ่าไม่ตายสักทีหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ skill ปลุกพลังครับ ทำให้ตนเองได้รับ buff ช่วยต้านทานความเสียหายทั้งหมด ห้า ครั้ง และต้านทาน debuff สาม turn อันนี้เนี่ยแหละ คือสิ่งที่บาริสต้านั้นค่อนข้างจะเป็นจุดที่เรียกว่าเทพเลย ก็คือมีการ reset เกราะ Void Shield หรือว่าเกราะกันครั้งใหม่นะครับ เช่นสมมุติว่า บาริสต้านะครับโดนใช้ เอ่อเขาเรียกว่าไง ใช้เกราะกันครั้งไปหมดแล้ว หรือว่าใช้ไม่ครบนะ เช่นโอเคเกราะหมดไปแล้วห้าครั้ง หรือใช้ไปสามครั้งแล้วนะครับ เหลืออีกสองครั้งใช่ไหม บาริสต้าสามารถ reset นะครับ เกราะใหม่ให้ตัวเองเนี่ยอีกห้าครั้งเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเหลือเกราะกี่ครั้งหรือใช้หมดไปแล้วนะครับ พอใช้ skill Wake เนี่ยบาริสต้าจะได้เกราะใหม่นะครับห้าครั้งและ มากไปกว่านั้นครับ ต้านทานสถานะผิดปกตินะครับสาม turn อีกด้วย โอ้โห โหดมาก อันนี้ผมบอกเลยว่า มันเหมือนเกาหลีก็จริง แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเกาหลีไม่มีหลบหลีกนะครับ ผมยังไม่ทราบนะครับว่าโอกาสการหลบหลีกนั้นสูงแค่ไหน แต่ถ้าเกิดมันเท่าๆกับกล้าหาญเนี่ย บอกได้คำเดียวครับว่านรกแตกอีกแล้วครับ เป็นตัวที่ขาดไม่ได้ใน arena เลย ผมเคยพูดแล้วเนอะว่าเอฟเฟกต์เกราะกันเป็นครั้งคู่ไปกับกับเอฟเฟกต์การหลบเป็นอะไรที่ เลวร้ายที่สุดในเกม Seven Knights แล้ว โดยยิ่งเฉพาะถ้าตัวนั้นมีการสถานะผิดปกติด้วยนะฮะ มัน ลำบากจริงๆ ที่จะฆ่าตัวตัวนั้นลง มันเหมือนกับตัวตัวนั้นมี Void Shield ประมาณเกิน สิบ ครั้งนะครับ ผมต้องมารอดูก่อนว่าโอกาสหลบของบาลิสต้านั้นมีมากแค่ไหนนะครับ อันนี้ต้องรอทดสอบกันก่อน แต่ จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเข้า meta arena อย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อก่อนเนี่ยบาลิสต้าเนี่ย ถ้าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็ได้รับความนิยมพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้มีเพิ่มหลบเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะตายยากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยสะท้อน มีเกาะห้าครั้งเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะตายก่อนนะครับ ที่มันจะได้ใช้ skill เวกนั่นเอง แต่คราวนี้มีหลบเพิ่มเข้ามาครับ มันจะเหมือนไม่ใช่มี Void Shield ห้าครั้งแล้วนะครับ มันจะเหมือนมี Void Shield ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ครั้งขึ้นไป แม้ว่าจะหลบน้อยก็ตามนะ ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยเท่ากับมี Void Shield เจ็ดถึงสิบ ครั้งดังนั้นเนี่ยน่าจะได้อยู่ใช้ skill Awake อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นพอได้ใช้ skill Awake แล้วเนี่ยอย่างน้อยได้โอกาสตีโต้ตีโต้นะครับ แล้วก็ได้ออก skill แบบชัวร์ๆนะ ผมว่าค่อนข้างชัวร์เลย แล้วก็อย่างน้อยได้ออก fix ได้ได้แบบใช้ความสามารถในการอัด fix damage ใส่ศัตรูทั้งหมดทะลุ buff เนี่ย สองพัน เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับ ก่อนที่จะมองเท่งไป ดังนั้นมีประโยชน์มากๆ มากมากถึงมากที่สุดนะครับ ถ้าถามว่าต้องทำไหมนะครับสำหรับ คนที่ชอบลง pvp ครับ ไม่ว่าจะ Arena หรือว่า จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ จะเป็น arena หรือว่าจะเป็น Guild War ก็ตามเนี่ย ต้องเป็นตัวที่มีไว้ใช้อย่างแน่นอน โอเคครับ มาดู skill กันดีกว่านะครับ พูดกับวิเคราะห์กันไปเยอะแล้วนะครับ อันนี้ตีปกตินะครับ อ่าอันนี้ critical ครับ อันนี้ skill นะครับ ตึมนะครับ อ๋อเหรอ อันนี้ อันนี้คือออกสองฮิตตลอดเลยเหรอ จะมีโอกาสออกฮิตเดียวไหม อันนี้คือสรุปคือออกสองครั้งแน่นอนหรือเปล่า <laughs> เหรอสรุปคือ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งเลยเหรอครับ แต่ทดสอบกับปุกินี่ออกตลอดนะ หรือว่ามันออกให้โชว์ให้ดูอยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยวต้องรอทดสอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ของบาริสต้าเอง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามเป้านะครับ โดยที่ skill นี้เนี่ยนะครับจะมีโอกาสไม่ใช่ดิ คือมันจะมีโอกาสติดเบิ้ลอีกหนึ่งครั้งเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งสำหรับศัตรูสามเป้านั้นรวมถึงนะครับลดปริมาณฟื้นฟูของเป้าหมายลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn เลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป skill เวนนะครับ ก็ reset เกราะของตัวเองทั้งหมดนะห้าให้กลับมามี ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ต้านทานสถานะผิดปกติด้วยนะครับ การสถานะทั้งสาม turn นะ เก่งมากเลยนะครับ สำคัญที่สุดคือมีหลบ <laughs> อ่าเนี่ย เจ๊แกก็เหมือน buff ตัวเองนะ ชึบ ใส่เกราะให้ตัวเองใหม่แวบ นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นบาลิสต้าเอง มี skill เดียวนะครับ มีคนบางคนถาม พี่ก้องครับทำไมมันมี skill เดียว ครับ มันมี skill เดียวนะครับ เป็นอีกตัวละครหนึ่งซึ่งมี skill เดียวนะฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่ามันมี passive ของเขาอยู่ ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนมีสอง skill นั่นแหละนะ ก็คือ ตีธรรมดาเนี่ย เทพซ่ามากนะครับ โอเค ถามว่าบาลิสต้านะครับ เขาเรียกว่าไง ใส่ของอะไรนะครับ เขาแนะนำอะไรมาครับ เอาแน่นอนครับ ตัวที่มีตีแบบ ตีแล้วมีเอฟเฟกต์ว่าตีไปจำนวนครั้งเท่านี้ แล้วได้รับ passive โจมตีเพิ่มขึ้นอย่างบาลิสต้าหรือว่าคายเนี่ย แน่นอนว่า จะต้องใส่ความเร็วกับโต้กลับแน่นอน เนื่องจากว่าเขาต้องการออกจำนวนครั้งในการตีธรรมดาให้ได้มากที่สุดนะครับ อาวุธความเร็วแน่นอนครับ อัดไปจัดเต็มอาวุธ speed นะครับ เกราะครับ จะกลายเป็นตัวตีโต้อีกตัวหนึ่งซึ่งต้องมาแข่งกับคายนะฮะ ทีนี้คนก็ถามว่าพี่ก้องครับ แล้วอย่างนี้เนี่ยผมจะใช้คายหรือบาริสต้าดี แน่นอนครับว่าคายมันหายากถูกไหมครับ เวลาเราสู้ทีม speed ด้วยกันนะครับ คายเป็นตัวที่ดีในการเป็นตัวโต้ของทีมที่ดีที่สุด เนื่องจากว่าสคายมี skill สามพิษถึงสอง skill และมันสี่เป้าทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยมันจะถลุงเกราะทีม speed ด้วยกันดีมาก แต่กับทีมถึกนั้น คายจะ เขาเรียกว่ามีผลเนี่ย ไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่า damage มันจะไม่สูงมากนัก ยกเว้นสำหรับคนที่มีคายเลเวลสี่สิบ ขึ้นไป ดังนั้นสำหรับคนที่ยังไม่มีคายนะครับ หรือว่ามีคายเลเวลสามสิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเจอทีมถึกจะเกิดปัญหาว่าสู้ไม่ได้นะครับ damage ไม่พอ บาลิสต้าจะเป็นตัวที่มาแทน เพราะว่าบาลิสต้านะครับ ไม่ว่าคุณจะเลเวลเท่าไหร่ครับ ขอแค่นะครับ ได้ออกตีนะครับ แน่นอนว่าจะได้ไอ้ทะลุ buff ฟรีๆเนี่ย สองพัน อัดเข้าไปเลยสำหรับทีมบางคนเนี่ยล้มทีมถึกไม่ลงนะครับ จะเป็นตัวเคาน์เตอร์ให้กับทีมตัวใหม่ นะฮะ ตำแหน่งต้องแยกกับคายแล้วล่ะนะ ว่าคุณจะอยากสู้กับทีม speed ได้ดีกว่า หรือสู้กับทีมถึกได้ดีกว่า แน่นอนว่า บาริสต้ามีภาษีดีกว่าแน่นอนในการสู้กับตัวทีมถึกนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ แล้วก็แนะนำสวมใส่ไอเทมนะครับ ก็โอเคเร็วกับโต้นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ เครื่องประดับนะครับนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะใช้เป็นตัวเคาน์เตอร์ให้กับทีมนะครับ ใส่ Critical Damage ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนนะครับ อย่าไปเชื่อทางที่ระบบแนะนำมานะครับ ใส่ ประดับโต้กลับด้วยนะครับ ใส่สวนกลับนะครับ กับสถานะ นะฮะ ก็คือเป็นสวนกลับนะครับ และอาจจะยัด option สถานะผิดปกติเพิ่มเติม เช่น ช็อต ชา มึน นะครับ เป็นต้น ส่วน gem ครับต้องมีใส่โต้กลับหนึ่งอันแน่นอนครับ ก็คือเราต้องทำให้ค่าโต้กลับของบาลิสต้านั้นสูงสุดในทีมเลย ถ้าคุณจะใช้เป็นตัวโต้กลับนะ ถ้าเกิดคุณจะใช้คาย ก็ตามนั้น แต่ว่าผมแนะนำว่า คายกับบาลิสต้านั้นใส่คู่กันได้ไหม ได้นะครับ หรือว่าคุณจะใส่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกัน โดยส่วนตัวผมแล้วถ้ามันจะลงจริงๆเนี่ย มันอาจจะนะครับ ใส่คู่ลงไปด้วยกันก็ได้นะฮะ โดยการที่เอาอาจจะเอาคิเรียลที่เป็นตัวกัน stun เอ้ยไม่ใช่กันสะท้อนเนี่ยออกได้นะครับ แต่ก็ต้อง ระวังเหมือนกันว่าถ้าเกิดเอาการสะท้อนออก เขาอาจจะเล่น ตัวสะท้อนมากกว่าหนึ่ง เช่นเมื่อก่อนเล่น อี วัน Awake ตัวเดียวนะครับ เจฟที่เคยหลุด meta ไปอาจจะกลับมาหรือเปล่านะฮะ อันนี้ต้องดูดูกันเหมือนกัน เพราะว่า คือมันจะต้องมีการปรับทีมกันอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ แต่ผมว่าบาลิสต้าน่าจะเป็นตัวที่เข้า meta ทีม speed หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อยกเว้นว่าสำหรับคนที่เขามีคาย สี่สิบหก มันก็ไม่แน่เหมือนกันว่าทีมเดิมก็อาจจะใช้ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิว meta แล้วก็การใช้งานบาลิสต้าอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่ผมได้ตัวละครมา แล้วก็ดูว่า meta ระดับ top สูงๆเนี่ยเขาปรับกันแค่ไหนนะครับ โอเค gem อีกอันนึงใส่ปริมาณความเสียหายสูงขึ้น อันนี้โอเคครับ สามารถใส่ได้ gem ความเสียหายนะครับ gem critical damage เนี่ยผมเฉยๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าบาลิสต้าเนี่ยไม่มีการ buff critical อะไร เราใส่อาวุธ speed หมดเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยโอกาส critical ค่อนข้างต่ำนะครับ ดังนั้น critical damage เนี่ย อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่นะครับ และ skill นี้มันไม่ได้คีร้อยด้วยนะฮะ ดังนั้น gem คีร้อยเนี่ย gem critical damage เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะครับ อาจจะใช้ gem damage แล้วก็อาจจะเป็นเอ่อ gem อื่นนะครับ เช่น gem จุดอ่อนนะครับ ให้ออก skill ก่อนเพื่อที่ว่าจะได้ครบ สาม ครั้งไวๆนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับว่าบาริสต้ามีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับ คือ speed เริ่มต้นที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ ถ้าเป็น speed สามสิบสอง เนี่ยรับรองว่าบาริสต้านี่จะดูแข็งแกร่งกว่านี้นะครับ แต่นี่เป็น สามสิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้เนี่ยในทีม meta ทีม speed นะครับ จะเป็น สามสิบสอง เกือบทั้งหมดเลย นะฮะ ก็เลยยังมีความเป็นกังวลว่าเขาจะเข้า meta ไหมนะครับ speed หนึ่งมีผลพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะทีม speed ที่ต้องการเน้นออกก่อนแล้วเฉือนกันอยู่แล้วเนี่ยสำคัญโคตรบรมโคตรเลย ขออนุญาตเอาตัวที่หนึ่งมาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ อันนี้คือทีม speed ปัจจุบันที่นิยมใช้กันอยู่นะครับยูรินะครับแน่นอนว่าทำหน้าที่ป้องกัน เอ่อไม่ใช่ดิทำหน้าที่ลดการป้องกันของฝั่งตรงข้ามทำให้ฝั่งตรงข้ามโดนตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นหน้าที่นี้ยูริจองนะครับ เอาออกไม่ได้ speed สามสิบเอ็ด เช่นเดียวกันคิริเอล speed สามสิบสองนะครับ เอ่อ เธอเนี่ยเป็นตัวที่มีทั้งเร่ง turn นะครับ แล้วก็จำนวนเอ่อ skill กินฮิตพอสมควร รวมถึง นะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยคือการกันสะท้อนให้กับตัวในแถวหลัง ดังนั้นเนี่ยกล้าหาญเนี่ยจะสามารถแสดงประสิทธิผล หรือว่าความสามารถได้เต็มที่โดยที่ไม่โดนสะท้อนตายหาไปซะก่อนนะครับ ดังนั้น ก็คิเรียวก็เลยเอาออกยากเหมือนกันนะ ถ้าพูดตรงๆ พี่ก้าครับแน่นอนว่าเอาออกไม่ได้นะครับ เก่งสุดในเกมตอนนี้นะครับ เร่ง turn ทุกอย่างครบเครื่องนะครับ damage ถึงทะลุ buff สอง skill มีชาด้วย รวมถึงหลบหลีกอันโหดร้ายของพิก้านั่นเองที่ตีเท่าไหร่ก็ตีไม่โดน ถ้าไม่ติดสถานะ มาพร้อมกับน้องมิโฮะ นะครับ ผู้มีการสถานะนั่นเอง เป็นจำนวนครั้งด้วยนะครับ ดังนั้นเอาออกไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยยูริมิโฮะ กล้าสามตัวนี้ยืนไปเลยนะครับ ออกไม่ได้ และตอนนี้ที่ต้องมาแยกตำแหน่งคือคิริเอลกับคาย ซึ่ง speed สามสิบสอง นะครับ ผมเลยยังสงสัยอยู่ว่าสำหรับคนที่เขามีคายคิริเอล สี่สิบหก จะได้เข้า meta จริง ๆ หรือเปล่าสำหรับบาลิสต้านะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกไปครับบาลิสต้ามันหาง่ายกว่าคายเยอะนะครับ และบาลิสต้ามันใช้พีหน้าอัพขั้นขึ้นไปได้ นะทุกคนก็สงสัยละโอเคเฮ้ยพี่ก้องอย่างนี้เราจะมีตัวธรรมดาที่มันสามารถเข้ามาลงใน arena ได้แล้วใช่ไหมใช่ครับ ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นตัวธรรมดาไม่กี่ตัวนะครับ นอกจากอีวานยูริแล้วก็คารินนั่นเองนะครับ ที่ อยู่ใน arena มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ผมคิดว่าบาลิสต้าเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีแววน่าจะเข้ามาเล่นได้เหมือนกัน แต่สำหรับระดับ top สุดเลยนะครับ ที่มีตัว rare สี่สิบหก หมดแล้วนะครับ ทุกตัว speed สามสิบสอง เริ่มต้นหมดเลยนะครับ มียูริสามสิบเอ็ด คนเดียวเนี่ย บาลิสต้าอาจจะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้เข้าจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องดูการปรับทีมอีกทีนึง ผมยังมีลังเลนิดนึงนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปครับ speed เริ่มต้นที่ สามสิบเอ็ด นะสำคัญมากๆเลยนะ มีโอกาสทำให้โดนเปิดก่อน และอย่างที่บอกไปคายเนี่ยมันมี skill กันสี่เป้าด้วย มี skill ถลุงเกราะสามฮิตทั้งสอง skill ด้วยนะฮะ คือถ้าเทียบกับ เอ่อ เขาเรียกว่าไง เทียบกับบาลิสต้าซึ่ง skill สองฮิตแถมตีแค่สามตัวเนี่ย การถลุงเกราะลดลงไปเยอะนะครับ ทีม speed ที่ต้องเน้นการถลุงเกราะฝั่งตรงข้ามให้หมดไวที่สุดนะ โดยเฉพาะสู้กับก้าที่มีหลบ นะครับ เราต้องการกินฮิตของเกราะไวชิลของก้าให้หมดเร็วที่สุดเนี่ย มันชิงความได้เปรียบกับตรงนั้นพอสมควร แต่ในการสู้กับทีมถึกนั้น บอกเลยว่าบาลิสต้าแข็งแกร่งมากๆ โดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังใช้ ต้องหาต้องการหาตัวครับ ที่จะมาไต่ arena โดยที่ว่าไม่ใช่ตัว rare ทำง่ายๆหน่อย หาง่ายๆหน่อย โอกาสของคุณมาถึงแล้วนะครับบาลิสต้าจะเป็นตัวธรรมดาที่คุณหาได้ง่าย และสามารถใช้งานได้ดีในการถล่มทีมถึกมากๆมากๆจริงๆนะครับ อย่าพลาดกันเด็ดขาดนะครับ โอเคครับ นี่ ก็เป็นการ
This is the meaning of true power.
preview นะครับ ตัวละครบาลิสต้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมถ้าผมได้ตัวละครมาแล้ว ได้ awake อะไรเงี้ยนะ ถ้าเกิดจะมีโอกาสได้มาลง arena เนี่ย ผมจะทำมาให้ดูแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคิดว่าครบถ้วนแล้วนะครับ ได้พูดถึง skill ไปแล้วนะครับ วิเคราะห์การใช้งานไปแล้ว รวมถึงแนะนำไอเทมสวมใส่แล้วด้วย เช่นเดิมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย แล้วพบกันใหม่กันในการ preview ตัวละครครั้งหน้ากับแอดก้องนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย